สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทานอาหาร ในร้านร้านหนึ่งนะคะ มาดูกันว่าร้านนี้จะมีอะไรทานกันบ้าง ถ้าหากว่าใครดูไฮไลท์หรือว่าตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่า เป็นร้านอาหารที่มีทั้งอาหารฝรั่ง แล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็ feel ร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมี เนื้อมีอะไรวางโชว์เลยว่าเราอยากจะได้เนื้อเกรดอะไร ซึ่งเป็นร้านที่เน้นมาทางเนื้อนะคะ มีหลากหลายทั้ง เนื้อในไทยและต่างชาตินะคะ เนื้อนอกอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายการอาหารเมนูและราคานะคะ เอามาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะราคาก็จะเริ่มต้นที่ 299 นะคะ แต่ก็จะมีพวก100กว่าบาทก็มีนะคะ เป็นพวกสลัดอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่าหนิงสั่งอะไรมาทานกันบ้างนะคะ นี่ก็รายการเมนูของทางร้านเขานะคะ มีจนถึงหลักพันกันเลยทีเดียว นี่คือเมนูที่หนิงสั่งมานะคะ นี่จะเป็นสปาเกตตี้นะคะ รสชาติก็จะเข้มข้นมากๆเลย จำชื่อไม่ได้ละว่าเป็นเมนูอะไร วันนั้นกินแบบหน้ามืดตามัว ด้วยความหิวด้วย แล้วก็เป็นร้านที่แบบอยากจะลองมาทานหลายครั้งแล้ว เพราะว่าผ่านหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาสักที วันนี้ก็เลยมาทานแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าร้านเนี้ยชื่อร้านอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าน่ากินขนาดไหน แล้วก็ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ และรสชาติเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเมนูนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ ซึ่งไม่เลี่ยนเลย คนไทยน่าจะชอบเพราะว่ารสชาติจัดจ้านมากๆเลยนะคะ เป็นสปาเกตตี้อะไรพริกแห้งสักอย่าง ถ้าใครรู้พิมพ์บอกด้วยนะ <laughs> ใต้คอมเมนต์บอกกันด้วย คือหน้าตาแบบนี้และรสชาติคือดีค่ะ อร่อยผ่านนะคะ เมนูนี้มาดูเมนูต่อไปนะคะว่าทานอะไร นี่ก็คือสลัดนะคะ เป็นสลัดชีส สลัดน้ำสลัดญี่ปุ่น ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ แล้วผักเขาสดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสลัดอีกจานหนึ่งที่อร่อย แล้วก็สดผักสด แล้วก็ อะไรเขาเรียกว่าอะไร น้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำสลัด น้ำสลัดญี่ปุ่น คือนัว เข้ากันอย่างลงตัว พูดเวอร์ไปไหมคะ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทานนะคะ อันนี้ก็น่าจะจาน100กว่าบาทประมาณนี้ นะคะ นี่ก็กินไป เราอารมณ์เหมือนกิน ออเดิร์ฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู main course มีอะไรบ้าง นี่ฟังดูดีเลย <laughs> หยอกเล่นนะคะ วันนี้ก็มาคลิปแบบสั้นๆเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นสเต็กนะคะ เป็นสเต็กเนื้อนะคะ จานนี้ก็ 399 นะคะเพื่อนๆ ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ เขาก็ทำให้ใหม่ๆสดๆเลย แล้วสามารถเลือกระดับความสุกของเขาได้นะคะ ว่าจะเอา medium rare rare หรือ medium เลย หรือสุกเลย อันนี้เอา medium well done น่าจะ well done นะคะ ก็คือสุกเลย แต่ก็ยังสีชมพูชมพูกำลังอร่อยเลยนะคะ คือจานนี้ก็ถูกใจเหมือนกัน รสชาติลงตัวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นชาบูนะคะ ซึ่งร้านนี้เมื่อกี้เห็นชื่อร้านแวบๆนะคะ คือชื่อร้านเนื้อริมทางนะคะ อยู่ที่บางแสน ขาลงบางแสนนะคะ สังเกตฟัง ซ้ายมือไว้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยู่แถวนี้ลองมาชิมกันดูได้นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ ถ้วยสุดท้ายเมนูสุดท้ายที่สั่งมาแล้วนะคะ ก็คือชาบูนั่นเอง ซึ่งเนื้อก็สไลด์บางๆมาแบบนี้เลย แล้วก็มีผักอยู่ข้างล่าง แล้วน้ำซุปเขาคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย คืออร่อยลงตัว ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะมาทานก็มาทานได้ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ อย่าลืมนะ กดไลค์ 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 บ๊ายบาย